เขาถ้ำลงรูปช้าง ต้นยางนาใหญ่ แม่น้ำเพชรใส หลวงพ่อเทพเรื่องรือไกร พระดำใหญ่คู่ตำบล ให้เสียงภาษาไทยโดย เดอะ ธรรมลงค์
ฮัลโหลพลอย
ฮัลโหลค่ะครูป๊อป
เออพอดีครูอยากได้คำแนะนำจากมัคคุเทศก์น้อยแบบพลอยหน่อยอ่ะ คือว่าตอนเนี้ย ครูอะ กำลังทำหลักสูตรท้องถิ่นของตำบลถ้ำรงเราอยู่ เดี๋ยวครูจะมาเล่าความเป็นมาที่มาของหลักสูตรท้องถิ่นให้ฟังก่อนนะ
โอเคค่ะครูป๊อป
เคยได้ยินไหมหลักสูตรท้องถิ่น
ยังไม่เคยค่ะแล้วมันเป็นยังไงล่ะคะ
อ่าหลักสูตรท้องถิ่นเนี่ยคือหลักสูตรที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการเฉพาะของแต่ละท้องถิ่นโดยนำเอาหลักสูตรแกนกลางเนี่ยมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมทางสังคมเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของชุมชนนั้นๆ โดยกระบวนการการทำงานของครูเนี่ยก็คือจะเริ่มจากการตั้งคณะการทำงานการพัฒนาหลักสูตรของท้องถิ่นก่อน จากนั้นจะช่วยกันวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานสภาพบริบทของท้องถิ่นเรา โดยที่ครูเนี่ยจะใช้วิชาประวัติศาสตร์ เป็นฐานและนำมาบูรณาการกับแหล่งประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นของเรา ก็เลย ได้ออกมาเป็นหลักสูตรท้องถิ่นเรื่องบูรณาการแหล่งเรียนรู้เคียงคู่มรดกถ้ำรง จากที่ที่ครูเล่าให้ฟังเนี่ยครูควรจะศึกไปศึกษาที่ไหนก่อนเพื่อจะนำมาปรับปรุงหลักสูตรในท้องถิ่นของเรา
อ๋อ ที่แรกเลยค่ะครูป๊อปที่หนูจะแนะนำครูป๊อปนะคะก็คือถ้ำหลวงพ่อดำเลยค่ะครูป๊อปที่อยู่บริเวณหน้าวัดถ้ำรงถ้าเรามานะคะ
อืม
แล้วถ้าครูป๊อปเข้าไปแล้วนะคะครูป๊อปจะต้องสังเกตดีๆนะคะเพราะว่าภายในถ้ำเนี่ยค่ะมีพระพุทธรูปหลายองค์มากแต่หลวงพ่อดำนะคะจะเป็นองค์ที่ใหญ่ค่ะแล้วก็มีองค์สีดำแล้วก็ถ้าลักษณะของท่านนะคะก็จะมีมือใหญ่ปากหนาผมหยิกค่ะ
เป็นพระพุทธรูปปางอะไรเหรอ
อ๋อหลวงพ่อดำนะคะเป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติของคนเกิดวันจันทร์ค่ะในสมัยธรวดี
อืมโอ้ ก็แสดงว่าก็ต้องเก่าแก่มากเลยนะ
ใช่ค่ะคนที่นี่คิดว่าประมาณเอ่อพันกว่าปีเลยค่ะ
อืมแล้ว ถ้าครูเดินเที่ยวชมในถ้ำเสร็จปุ๊บอะแล้วครูอะกลับกลับหลวงพ่อดำเสร็จแล้วอะมีที่ที่ไหนที่แนะนำครูอีกไหม
ถ้าออกมาจากถ้ำนะคะเราก็ต้องไปกราบไหว้หลวงพ่อเทพเลยค่ะที่เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ของตำบลถ้ำรงเราเลยอยู่เคียงคู่ของตำบลถ้ำรงเลยค่ะพระหลวงพ่อเทพนะคะ
อื
และหลังจากที่เรากราบไหว้สักการะบูชาหลวงพ่อเทพเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาที่โบสถ์จตุรมุขของตำบลถ้ำรงเลยค่ะครูป๊อปเคยได้ยินหรือเปล่า
บท บทอะไรนะ
โบสถ์จตุรมุขค่ะ
อ๋อไม่เคยได้ยินเลยมันเป็นยังไงเหรอ
ก็คือลักษณะของโบสถ์นี้นะคะ คือจะมีเป็นกระเบื้องสามสีค่ะครูป๊อปเคยเห็นโบสถ์ที่อื่นไหมคะ จะเป็นแบบว่ามีประตูทางเข้ากับทางออกแค่สองทิศค่ะ แต่ที่ถ้ำรงเนี่ยนะคะ
อืม
เป็นประตูสี่ทิศเลยค่ะ
เออใช่ใช่ปกติเคยเห็นแต่โบสถ์ประตูเดียวกับสองประตูไม่ยังไม่เคยเห็นเลยนะโบสถ์สี่ประตู
นี่แหละค่ะที่ถ้ำรงเรามี และแถมภายในโบสถ์นะคะ
อืม
ยังมีภาภาพวาดรามเกียรติ์ด้วยค่ะ
อืมปกติเคยเห็นแต่ภาพนรกสวรรค์ภาพเกี่ยวกับพระพุทธเจ้ายังไม่เคยเห็นเลยนะรามเกียรติ์เนี่ย
ใช่ค่ะที่นี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวของรามเกียรติ์ในตอนต่างๆ
อืม อืมน่าสนใจมากเลย
ใช่ค่ะครูป๊อป
ถ้าครูไหว้พระในโบสถ์เสร็จแล้วอ่ะมีสถานที่ไหนที่จะแนะนำครูอีกไหม
ก็ถ้าให้หนูแนะนำนะคะ ก็จะเป็นสวนตาลลุงถนอมเลยค่ะ เดินทางจากวัดถ้ำรงไปไม่ไกลมากก็ถึงแล้วค่ะ ประมาณห้านาทีก็ถึงแล้ว
อืม
และภายในสวนตาลนะคะ มีที่เป็นสิบไร่เลยนะคะครูป๊อป ถ้าครูป๊อปเข้าไปนี่ก็คือ แบบว่าไปยืนงงในดงตาลเลยค่ะ
โอ้แสดงว่าต้องถ่ายรูปสวยแน่
ใช่ค่ะ ถ่ายรูปสวยไม่พอนะคะ ยังมีวิธีการปีนตาลขึ้นไปเก็บน้ำตาลด้วย แล้วก็
ๆอืม
การบีบงวงตาลเพื่อเอาน้ำตาลออกมาค่ะ
อ๋อเขาสาธิตการทำน้ำตาลให้เราดูด้วยใช่ไหมว่า
ใช่ค่ะ
กว่าจะมาเป็นน้ำตาลสดเนี่ย หรือน้ำตาลปี๊บที่เราใช้ทำขนมทำอาหารเนี่ย ทำยังไง
ใช่ค่ะ
กว่าจะได้มาใช่ไหม
ใช่ และแถมยังมีการต้มน้ำตาลให้ดูด้วยนะคะ ถ้าครูป๊อปเข้าไปครูป๊อปก็จะเห็นเป็นเตาค่ะ
อืม
ที่ใช้ดินเหนียว แล้วก็เจาะรูข้างๆเพื่อให้ลมเข้าลมออกค่ะ การที่ทำจากดินเหนียวนะคะ เพราะว่าชาวบ้านเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ เพราะว่าดินเหนียวก็มีความเหนียวแล้วคล้ายๆที่แบบว่าเขาเอาไป ปั้นเป็นพวก โอ่งพวกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมอันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเตาเขาเรียกว่าเตาอะไรนะเตาตาลใช่ไหม
เตาตาลค่ะ
อ่าเตาตาลใช้ทำน้ำตาล
ใช่
แล้ว มีของฝากไหมที่เนี่ย
โอ้โห มีเยอะเลยค่ะครูป๊อปอืมตั้งแต่น้ำตาลสด ขนมตาล น้ำตาลปี๊บ ชมพู่เพชร
อืม
ขนมอีกหลายๆอย่างค่ะ
อ๋องั้นต้องเตรียมตังค์ไปเยอะๆแล้วนะไปที่นี่
เอ่อถ้ามาที่นี่ก็คือแบบว่าต้องกลับไปตรวจเบาหวานเลยครูป๊อป
อ๋อ ก็เพชรบุรีมีมี
แต่ของหวานนะใช
ชื่ออยู่แล้วว่าเป็นเมืองของของหวานเออ
่ ของหวาน
โอเค วันนี้ก็ ขอบคุณมากสำหรับคำแนะนำเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวครูจะโทรไปใหม่
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ
โอเค ขอบคุณจ้า
ค่ะ